สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ลึกซึ้งและสำคัญต่อชีวิตของเรา จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการมีชีวิต และบทบาทสำคัญของเจตจำนงเสรี ในการพัฒนาจิตวิญญาณ หลายคนอาจเคยสงสัยว่าทำไมเราถึงเกิดมา หรือเรามีเป้าหมายอะไรในชีวิต วิดีโอนี้จะพาเราไปร่วมค้นหาคำตอบค่ะ เจตจำนงเสรี เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเดินเส้นทางไหนในชีวิต ขณะเดียวกัน การพัฒนาจิตวิญญาณ คือเป้าหมายที่แท้จริงของเรา เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เติบโต และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ชีวิตของเราเปรียบเหมือนโรงเรียนแห่งจิตวิญญาณ ทุกความสำเร็จและความล้มเหลว ล้วนเป็นบทเรียนที่สอนให้เราก้าวไปข้างหน้า จุดมุ่งหมายของชีวิตจึงไม่ใช่เพียงการไขว่คว้าหาความสุข แต่คือการเรียนรู้ เข้าใจและเติบโตในด้านจิตใจและจิตวิญญาณ การใช้เจตจำนงเสรี คือการแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเราเอง การเลือกในทุกช่วงเวลาสะท้อนถึงคุณค่าที่เราให้กับการเติบโตในจิตวิญญาณ การพัฒนาจิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำในวันเดียว แต่คือการเดินทางที่เกิดขึ้นในทุกวัน ทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆ ล้วนช่วยให้เราก้าวหน้าไปอีกขั้น สุดท้ายนี้ชีวิตของเราคือโอกาสที่มอบมาเพื่อการเติบโตและเรียนรู้ เจตจำนงเสรีคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเดินไปข้างหน้า อย่ากลัวที่จะล้มเหลวหรือทำผิดพลาด เพราะทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากวิดีโอนี้ช่วยให้คุณได้แรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ